สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับวาพาตะลุยนะคะ วันนี้เราจะมาสอนการเข้าถึงการ์ด Roblox
มันคืออะไรคะ
คือ Robux อะค่ะ มันจะมีอยู่สองอย่างค่ะ ที่จะเติม Robux ได้ก็คือ อย่างแรกเครดิตค่ะ
บัตรเครดิต
อย่างที่ใช่ค่ะ อย่างที่สองก็คือการ์ดเกม
อันนี้หนูซื้อที่ไหนคะ
ซื้อที่7-Eleven ค่ะ ถ้าเกิดเซ
ราคาเท่าไหร่เอ่ยอาจ้ะ
เว่นอีเลฟเว่นใหญ่ก็จะมีค่ะ แต่ถ้าเกิดเล็กเกินไปมันก็ไม่น่าจะมีนะคะ อันนี้ค่ะ ซื้อมา 750 2,000 Robux ค่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นของวาวาถ้าเกิดเป็นของอันที่ต่ำราคาที่สุดก็คือ 350 800 Robux ค่ะ
350 บาท
ค่ะ
เวลาพอซื้อเป็น Roblox ปุ๊บ ก็จะได้เป็น
800
800 แต่อันนี้ 750
ค่ะ
จะแปลงออกมาได้
2,000 Robux ค่ะ
2,000 ก็ไปเปรียบเทียบดูว่าอันไหนคุ้มกว่ากัน
ค่ะ
โอเค วิธีการใช้คือยังไงเอ่ย
อันนี้ค่ะ เราต้องใช้เหรียญขูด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 
มันก็จะมีเป็นรหัส
ขูดหรือไม่ก็เอาอะไร เอาไม้จิ้มฟันมาขูดก็ได้ค่ะ เอาไม้บรรทัดมาขูดก็ได้ค่ะ
โอเค
เราจะได้แปลงอย่างนี้นะคะ เอาภาพเบอร์ได้เลยค่ะ เพราะว่ายังไงก็ไม่ได้อยู่แล้ว
<laughs> เพราะวาวากำลังจะทำ
ค่ะ อย่างต่อมานะคะ
<laughs>
มือถือต้องเตรียมให้พร้อมค่ะ
ก็คือต้องเข้า Roblox ของตัวเองก่อน
ค่ะ ก็เข้า Google ค่ะ
เข้า Google ก่อนด้วย
อันที่เขาเขียนว่า
slash redeem
www.roblox.com/redeem นะคะ
อ่าฮะ
กดเข้าไปเลยค่ะ มันจะมีอันที่สองค่ะ gift card Roblox
เอาไหนอะเอาใหม่สิลูก back กลับก่อน ให้มาม่าดูหน่อยสิ
อันที่สองอะค่ะ มันจะมี gift card Roblox อันนี้นะคะ เรากดเข้าไปเลย มันจะได้อย่างนี้ค่ะ
แล้ว
แต่ไม่รู้ น่าจะแลกบัตรนะคะ กดแลกบัตรค่ะ กดแลกบัตรเลย
เคยใช่ไหมเนี่ย
ไม่เคยค่ะ
เอ้า
อันนี้ค่ะ ต้องใช้ชื่อ ไม่เป็น
เอ้า
ชื่อผู้ใช้ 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 เดี๋ยวขอไปดู Roblox ก่อนนะคะว่าชื่อผู้ใช้คืออะไร
เอ้า
จำไม่ได้หรอ
ตกลงมาสอนหรือว่ามาอะไร
จำได้ค่ะว่าวาวาชื่ออะไรก็คือวาวา019433ค่ะ แต่จำไม่ได้ว่าตัวใหญ่หรือตัวเล็ก
เอางั้นเดี๋ยววาวาไปดูก่อนแป๊บหนึ่ง
แป๊บค่ะเสร็จแล้วค่ะ
เอา
เรากดเข้าไปใหม่นะคะ แล้วเราก็กดผิดอีกแล้ว เราจะกด มันมี login Roblox ก็กดเข้าไปเลยนะคะ กดชื่อว่าวาวา019433 รหัสผ่านของค่ะ
แป๊บหนึ่งอย่าให้วาวาไปดูก่อนนะแป๊บหนึ่งนะ ต่อจากเมื่อกี้
ค่ะ ถ้าเกิดใครอยากเล่นเกมกับวาวา add friend ที่นี่ค่ะ
อะไรล่ะ
<laughs> ต่อมานะคะ รหัสผ่าน อันแรกอะค่ะ ชื่อผู้ใช้ก็คือชื่อของทุกคนนะคะ ที่ดูอยู่
ที่เล่นอยู่ใน Roblox
ที่เล่นอยู่ใน Roblox อะค่ะ รหัสผ่านก็คือรหัสผ่าน เช่นอะไรก็ไม่รู้ค่ะบลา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 
ของแต่ละคน
ใช่ค่ะ
เป็นรหัสของแต่ละคนวาวาใส่รหัสของตัวเอง ปึ๊บ จำไม่ได้แน่นอน
จำไม่ได้ค่ะว่าตัวใหญ่หรือตัวเล็ก ขอไปถามพ่อแป๊บหนึ่งนะคะค่ะ
เอาเข้าไป รู้แล้วค่ะ มันน่าไหมคะ กว่าจะได้แต่ละที
กดเข้าสู่ระบบค่ะ ผมหลุดอีกอะ ฟังไปกัน อ่ะ ลืมรหัสผ่านหรือชื่อผู้ใช้ โค้ดรหัส ตรงนี้นะคะแต่ไม่ให้ดู
ใส่โค้ดรหัสที่เรา
ค่ะต้องตัวใหญ่ ทุกครั้งค่ะ
ที่เราขูดไปเมื่อกี้
ใช่ค่ะ
มันจะเป็นโค้ดยาวๆ
กดปิด
ก็พิมพ์ลงไป เพื่อนๆคิดว่าจะรอดไหมคะ ทำเองเนี่ยคิดว่าจะรอดไหม ถามว่า 2,000 Robux นี่เอาไปทำอะไรได้บ้าง
ทำได้หลายอย่างค่ะไม่รู้
มันก็ควรหรอกค่ะตั้ง750แพงแพง ซื้อของกินได้เยอะเลยนะลูกนะ นี่วันนี้กิน
หยุดก่อน
MK กินบอนชอน อุ้ย ได้อย่างละมื้อเลยนะลูก โอ้โห เอานานจริง
ก็แป๊บสิคะ
ไปลองก่อน ได้เมื่อไหร่เราค่อยมาบอก
ค่ะก็จะได้อย่างนี้นะคะ
เมื่อกี้คือใส่รหัสถูกต้องแล้ว ถูกไหม
ถูกแล้วค่ะ
พอใส่ปุ๊บ เมื่อกี้มันมีขึ้นอะไรลูก
มามีขึ้นค่ะ ต้องลงมาค่ะต้องปุ๊บปุ๊บปุ๊บ จำไม่ได้แล้วค่ะบลาบลาบลานะคะ แล้วตรงนี้ค่ะมันจะมีคำว่าถ่ายถอนนะคะแล้วเรากดตรงนั้นเลย
ไหน ขอดูหน้าจอก่อน
ถ่ายถอนตรง รหัสนี้ถูกไปแล้ว
ใช้ไปแล้ว
ใช้ไปแล้ว
ก็เมื่อกี้อ่ะ
อ๋อแค่ค่ะเมื่อกี้
อ๋อ
แบบ น่าจะได้แล้วนะคะแค่นี้นะคะ
อ้าว คือเมื่อกี้พอใส่รหัสเสร็จปุ๊บ วาวาต้องกดคำว่าไถ่ถอน
ถ่ายถอนแล้วเราอะค่ะก็
เขาก็จะแปลงจากเงินบาทที่เราซื้อ
แปลง จากเงินบาทที่ซื้ออะค่ะแปลงเงิน
ไปเป็นเงิน Robux
เป็น เงิน Robux ค่ะแล้วเราก็ได้ของมาฟรีๆแบบ
ก็เมื่อกี้
ระดับตำนานเลยค่ะ ไม่ใช่
เขาจะแถมมาให้ แถมอะไรมาให้นะลูก
ใช่
เมื่อกี้หมอมาเห็น
แถม
ได้เป็นเหมือนเทปแคสเซ็ตอะไรก็ไม่รู้อ่ะเห็นเขียน
ใช่ค่ะเทปยุค
25อะไร
รู้เลยค่ะเทปยุค90ค่ะเทปยุค90ที่เราจะแบแบแล้วเขาก็จะฟังเพลงขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ
เขาแถมมาให้ ก็คือพอเราซื้อ
เขา
เพราะเหมือนกับคล้ายๆอ่ะ เขาเรียกว่าไงอ่ะ พอเราซื้อแล้วใส่รหัสเข้าไป เขาก็ให้แบบว่ากิฟต์ของขวัญเล็กๆ อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ คือถ้าเกิดใครไม่ได้ซื้อกิฟต์การ์ดนะคะอันนี้ก็ไม่สามารถ
เขาก็จะไม่มีของขวัญอันนั้นให้แต่ถ้าเป็นซื้อเป็นกิฟต์การ์ดอย่างนี้ที่เซเว่นถึงจะมีให้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไหนลองเข้าเป็น Roblox ของหนูเองซิ ดูซิเงินโอนเข้าไปแล้วมันเป็นยังไง
แป๊บนะคะ มันจะมีขึ้นเตือน อันนี้ไม่ใช่ค่ะ KFC เขา
KFC เลยแล้วเหรอลูก
ไม่ใช่ค่ะ เอา109เหมือนเดิม อ๋อ น่าจะรออีกแป๊บหนึ่งค่ะ
เอาให้ชัวร์นะ ถูก account ป่ะลูก
ถูกค่ะ แป๊บนะคะ เพราะว่า 019432ว่าก็ตั้งอย่างนี้นะคะว่าต้องไปดูก่อน แป๊บนะ
เอาใหม่อีกทีนึง เมื่อกี้พอที่เราขูดรหัสใส่รหัสเข้าไปเสร็จเรียบร้อย
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วกดไถ่ถอนนะคะ เสร็จแล้วใช่ไหม เราอะค่ะก็จะมีอันนี้เครดิต
ไถ่ถอนหรือ redeem ใช่ไหม
25 ดอลลาร์เขาแปลงเป็นเงินไทยค่ะ แล้วเสร็จแล้วค่ะ เราบอกแปลงเป็น Robux ค่ะ กดเข้าไปเลยนะ มันก็ขึ้นหน้านี้มา อันนี้มันเป็นภาษาอังกฤษอะ ค่ะ เขาบอก will be added to your balance ก็คือ เดี๋ยวเขาอะค่ะ ก็จะเติมเงินที่เราใส่เข้าไปให้ แล้วเราอะค่ะ ก็กด confirm นะคะ ความอันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ
หันมาสิไหนดูสิ
นี่
เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะ เมื่อกี้
เรียบร้อยหมดไหม
หมดแล้วค่ะ แล้ว
ไม่มีอะไรแล้วนะ
ค่ะ แล้วเราก็จะดูที่ Robux นี่ ได้ เมื่อกี้เกือบไม่ได้แล้ว
เมื่อกี้ทำไม เมื่อกี้ติดชะงักตรงไหน เพราะว่าใจร้อน
ติด ค่ะ
แล้วก็รีบกดออกมา พอกด redeem อะไรเสร็จปุ๊บ เมื่อกี้คือพอกด redeem เขาให้ gift ของขวัญที่เมื่อกี้บอกมาใช่ไหม ที่บอกเป็นเทปคาสเซ็ต
ใช่ค่ะ เราต้องดูก่อนนะคะว่าได้ไหมเดี๋ยวก่อน
แล้วก็ข้างล่างลงมาข้างล่าง พอคือกดได้รับของขวัญ gift อันนั้นเสร็จปุ๊บ มันก็จะมีข้างล่างที่บอกว่าให้
ค่ะ
convert
ค่ะ
แปลงเงิน เราต้องไป
confirm ค่ะ
convert ไม่ใช่เหรอลูก แปลงก่อน
ค่ะ
พอกดแปลงเสร็จปุ๊บ มันถึงจะแปลงแล้วถึงให้ confirm อะไรเสร็จสับเรียบร้อย แล้วเงินมันถึงจะเข้า เมื่อกี้วาวาลืมไปกดตรงนั้น
ใช่ค่ะ
เงินก็เลยไม่เข้า เหงื่อก็เลยแตกซิก หน้าก็เลยซีดเผือก เพราะว่า 750 คิดว่ามาลายหายสิ้นไปเรียบร้อยแล้ว
นี่ค่ะ ของหายากที่สุด
นี่คือของ
เทปยุค90ค่ะ
ที่เมื่อกี้ได้มาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค จบแค่นี้ เข้าใจไม่เข้าใจก็ไม่รู้ เพราะว่าวาวาก็มั่วไปมั่วมาเหมือนกัน อันนี้เพิ่งจะเติมเป็นครั้งที่2เอง แต่ก็นั่นแหละค่ะ เอาเหอะ
ค่ะ
ไปแล้ว
บ๊ายบาย แค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เหมือนคลิปก่อนๆนะคะ
แล้วถ้าใครอยากจะเล่น Roblox กับวาวา add friend เข้ามาได้นะคะ
add friend คำนี้เลยนะคะ คำนี้ ค่ะ
วาวา1อะไรนะ
หน้านี้เลยนะคะ
เดี๋ยวสินิ่งๆสิ
หน้า
นิ่งๆ วาวา 019433
ตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็คือเด็กชาวเซนฟังค่ะ
น่าจะ จ้า ถ้าใครอยาก add friend เป็นเพื่อนกับวาวาเข้ามาเล่นด้วยกันนะคะ ก็เข้ามานะ
ค่ะ
โอเค ไปแล้วแค่นี้วันนี้ bye bye ย เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า
อันนี้ไม่ต้องชมละ
<laughs> ไปแล้วโอเคจ้ะ